สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาทูนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ปลาทูนะฮะ เริ่มจากการไปซื้อปลาครับ ในที่นี้ผมใช้ปลาบาซ่านะฮะแต่เราจะใช้ปลานิลหรือปลาอะไรก็ได้ที่เราหาได้ตามท้องบ้านนะครับ ต่อมาฮะ พอทอดเสร็จแล้วเราก็มาคั่วพริกกระเทียม นะครับ คั่วให้หอมให้แห้งๆนะครับพริกกระเทียมหอมนะครับ คั่วไปครับ คั่วคั่วจนเรากลิ่นมันออกมาหอมครับ จากนั้นเราก็นำ พริกหอมกระเทียมที่ได้มาตำนะครับ มาโขลกให้พอหยาบๆพอนะครับ ในที่นี้ผมจะ โขลกหอมกระเทียมพริกเล็กก่อนนะครับ ตามด้วยพริกใหญ่นะฮะ ก็โขลกไปครับ เอาพอแหลกๆพอครับ ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก นะครับ นี่สีสันก็จะได้ประมาณนี้ครับ เอาละเอียดประมาณนี้ ครับต่อมาเราก็ใส่เนื้อปลาเข้าไปเลยฮะ ครับปลาที่เราทอดนะครับเราก็โขลกเข้าไปครับ จนเนื้อมันเข้ากันนะฮะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสครับ ผมใส่มะนาวไปนะครับ ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยครับ ชอบเปรี้ยวชอบหวานยังไง ชอบเค็มยังไง ตามด้วยน้ำปลานะครับ นี่ผมใส่น้ำปลาไปประมาณ 4 ช้อนนะครับ ลืมบอกไปนะครับปลาที่ใช้ประมาณ 7 ขีดนะครับ เนื้อปลาสด แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ให้มันออกเปรี้ยวหวาน นี่ครับ เสร็จแล้วเนื้อปลาได้แบบนี้เลยครับ น้ำพริกปลาทูของเรา นี่แล้วก็มาจัดจานครับ พร้อมทานกันได้เลย เราทานกับผักสลัดนะครับ อร่อยมากเอามาห่อเนาะไปแล้วครับ